ท่านนางคำจันทร์ วงแสนบุญ รองรัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุน ท่านทองพัฒน์ อินทวงศ์ รองรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและบ่อแร่ สปป.ลาว และท่านไสยพร วิสาเทพ ประธานบริษัทเอกชนลาว ร่วมลงนามสัญญาว่าด้วยการพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดแบบผสมผสาน กำลังการผลิต 225 เมกะวัตต์ ที่เขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูล 1 และน้ำอีมูล 2 ที่เมืองกะรึมและเมืองละมาน แขวงเซกอง ประกอบด้วยการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ 75 เมกะวัตต์ พลังงานน้ำแบบสูบกลับ 100 เมกะวัตต์ และแผงพลังงานแสงอาทิตย์ลอยน้ำ 50 เมกะวัตต์ มูลค่าการลงทุนทั้งหมด 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมีเป้าหมายการส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศเวียดนามครับ ท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงแผนการและการลงทุนระบุครับว่าโครงการพลังงานสะอาดแบบผสมผสานที่รัฐบาล สปป.ลาว อนุญาตให้บริษัทเอกชนเป็นผู้พัฒนา ถือเป็นโครงการพลังงานไฟฟ้าแห่งแรกใน สปป.ลาว ที่ใช้ศักยภาพด้านทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ มีส่วนสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับ สปป.ลาว ช่วยถ่ายทอดเทคโนโลยี วิชาการและนวัตกรรมใหม่ๆ รวมทั้งช่วยสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ ก่อนหน้านี้ครับ เมื่อเดือนเมษายน 2566 ทางบริษัทได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่เมืองละมาน แขวงเซกอน กำลังการผลิต 1,000 เมกะวัตต์ บนพื้นที่ 1,152.75 เฮกตาร์ มูลค่าการลงทุน 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศใกล้เคียง เช่น เวียดนาม กัมพูชา และก็ประเทศไทย อันหนึ่งครับ พื้นที่ใกล้เคียงโครงการดังกล่าวยังมีโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูลของบริษัทเอกชนลาว กำลังการผลิต 131 เมกะวัตต์ มูลค่าการลงทุน 235 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เมืองดากจึง แขวงเซกอง ซึ่งตั้งอยู่ด้านบนของเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูล 1 และอีมูล 2 ปัจจุบันเขื่อนไฟฟ้าน้ำอีมูลของบริษัท CSE ก่อสร้างแล้วเสร็จและอยู่ระหว่างรอการเชื่อมต่อสายไฟไปยังประเทศเวียดนาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ ณ สะหวันนะเขต